สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาสาวหวานมาอยู่กับสองเจ็ดแต่ยังบ่ลงมาหับเลย
จะไปไหนวันนี้
จะไปนั่งรถเทดินกับ บ่าวปั้นกับสาวหวานนะคะ
อืม
ก็ซื้อน้ำมาฝากเขานิดนึง
นิดนึงหวานไหม
หวานเจี๊ยบ
เอาน้ำอะไรนะ
อันนี้น้ำนมสดค่ะ
นมสด
นมสดค่ะ
นมสด
ไอเราก็กินอะไรนะ
กินเลย
เขากินโอริโอปั่น ซื้อมาให้ซื้อให้สาวหวานเนี่ยหวานเจี๊ยบนี่ก็คือนมสดไงนมสดมันหวานเจี๊ยบ
อันนี้อะไรไหนไหนดูดิดูดิเนี่ย
อันไหน อันนี้โอริโอปั่น
ฝามันไปไหนล่ะ
ฝากเราทิ้งแล้วกินอะไรนะกินวิปครีมมัน
อืม
ไปลงไปถามมันเถอะ
อืม
เบิ่งเสื้อแขนยาวบ่ใส่แหล่เบิดละ
ไหนใช่ไหม
ดำแล้วอ่ะ
ทำแล้ว
ทำไงได้อ่ะ ฉีดโบท็อกซ์ ฉีดไปฉีดยาขาวอ่ะ
<laughs> ฉีดได้เจ้าก็ แค่นั้นล่ะ
สีเด็กกระดำคือเก่าหั่นล่ะตากแดดเนาะ
ใช่ไหม มีพุงไหมเนี่ย
น้อยพุงอ่ะโอ๊ย เลอะเทอะแล้ว มีลืมหนามมัน
มาถึงไหนแล้วนะ
เดี๋ยวยางเบิ่งกัน
เขาเขาถมอะไรกัน
โมโหนี่เดทบนี่มั้งนี่ นี่ฟูโซ่เนี่ย
ฟูโซ่ ยังไงฟูโซ่โซ่โซ่ โซ่สวย
โอ๊ยฝุ่น
ๆคันวิกเตอร์ไม่เห็นขึ้นมานะ
หมักน้าวโบจ้า
บักนาวหน่วยใหญ่เรียกเลมอน
เขาเรียกมะนาวเลมอนเธอ
เออ
อย่าบอกว่ามันคือมันคือหมากเกี่ยงหน่อยหน่อยเนี่ยโอ้ยเขาเชื่ออย่างวะส้มโอบ่ ส้มโอหน่อยหน่อยคือกันเลย
นี่ นี่นะดินที่เขาไปเอามากันนะ ของ
เอาเผื่อเป็นดินเดี๋ยวให้อะไรเอา
เอาจักแล้ว ก็เดาเอา
อันนี้อันนี้ใช้ใช้การเดานะคะโบ
การเดา
อืม
ดินเขาจะเพิ่งโจกมาเนี่ย
แล้วรู้ได้ไงว่าเพิ่งเจ้าของมาเทเป็นอาทิตย์เป็นไปได้เลยล่ะ
ทำไมดินมันมีมีหินด้วยเนาะมาดูละเออมาดูด้วยนะ นะเห็นไหม
ไอเครื่องปั้นดินเผามั้ง
เนี่ย เราลองยิ้มให้ดูดิ
มันก็มันเป็นอีทเนี่ย มา
เออเว้ย ทำไมมีแต่อิฐเนาะ
แตกจอย
เป็นเมืองโบราณหรือเปล่าเสียงแมคโครอยู่ทางนู้น
อันนั้นเขาจกเหมือง แม่นบ่ นี่เธอเธอเธอสีส้มมาแล้ว
แหม คันนี้ก็วิ่งดินมันมีตุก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 เครื่องยนต์คันนึงเนาะวิ่งดินเนาะ
ถ่ายบ่ทันซื่อๆดอก
อืมคันนู้นนะ
นี่มาแล้วมาแล้วของเจ็บมาแล้ว
บรรยากาศเนาะของเจ็ดมาแล้ว
ดูตัวรถก่อนสิบ่ทันเขา
ปิดตูรถ
สิปีนขึ้นรถจากใดก็ นี่เขาคนเล็กเดี๋ยวเธอเขาบริคนได้นั่นด้วยนะ
นะ เอ๊ะขี้ดื้ออีกอะขี้ดื้ออีกอะนี่บ๊ายบาย ทำท่าโบกดิโบกดิมันโบกขอไปด้วย เอาใหม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวมันหยดแสงกี้เนี่ย เอาไหม
โอ๊ย
เอาไหมเอากี้น่ะท่ากี้น่ะ ท่ากี้เนี่ยเอาไหม เอาไหม
ดูรถมันเนาะ
เอาไหมแอนไหม สวย
เขาเข้าป่าไปแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยฝุ่น
พวกบ้า
นี่เขาจอดให้ด้วยอ่ะ
วี
เฮ้ย
โบกปั๊บจอดเลย ไออย่างว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
รับไหมครับสองคันครับ
สองพันพันห้าได้ไหมอ่ะ
อันหน้าได้ไหมแถมผมไปด้วยครับ
แถมผมไปด้วย
ผมผมผมฟรีครับ
ผมฟรี
รถดัมซิ่งดินด่วน
อุ้ย ใจเย็นเด้อ เดี๋ยวเด้อหาหาเกาะดีๆก่อน
ไปมาโทรศัพท์นี่มา
บ้าน เอ้าทำไมไม่ใส่เกียร์ห้าโชว์เลยออกตัวเกียร์ห้าโชว์เลย
เกียร์ห้าไม่ได้
เออ
เธอดูแต่เกียร์เนี่ย
ไหนไหน ไหนแข
นี่หัวเกียร์เนี่ย
เอ้ามันไม่เห็นดังเหรอ
เอา
เอ๊ะ
นี่เขากดนี่ก็ยังว่ามันกด
อ๋อ มีตั้งข่างเนี่ย
เออมีทางทาง
ไอ้อันนั้นมันเสียดิ
มันเป็นหัวของมันเฉย
เออ เกียร์น่ะเกียร์ธรรมดาอยู่แต่หัว
อันนี้มันหัวฟุลเลอร์เลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหม ว่ารถคันมันใหญ่ไอ้คนมันใหญ่นะมันตัวมันเตี้ยนะวะ เฮ้ยเบาะมัน
เฮ้ย บอแมนเขานั่งจนเบาะลุบเว้ย
กลับมาโหด
กลับมาโคตร
ทำไมเบาะมันรูปเหรอ
เขาบอกว่าวิ่งอ้อยนะโคตร สงสัยนั่งนั่งทับกันเหรอวะสองคนเนี่ย
สงสัยนั่งซ่อนกันหรือเปล่า
ๆอัดแน่น
อันแน่น
เออก๊อปปี้
เฮ้ยบอแมนสองคนเดี๋ยวสามคนอยู่เนี่ยนี่นะนั่งทับกันนะเอา
เออ
อืม จีให้จีให้ไม่รูปได้ไงเอาขนาดนี้ยังสูงอยู่เลยนะที่ที่นั่งที่นั่งที่นั่งหวานยังสูงอ่ะที่นั่งปั้นดูว่าสงสัยนั่งทับกันสามคนนะเอา
อืม
ดีครับลงไงดี
ขามันหัก
เฮ้ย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 
ขาอะไรหัก
ตลอดทางเด้อ
ขาบอหัก
ขาบอหัก
ขาบ่ฮัก
โอ้สัมโพเลยทำไมมันต่ำจังวะนู่นมานั่งในลุก
นั่งกันท้าสวยได้
นั่งนั่งอยังงี้ไม่เหนื่อยขาอยู่เว้ย
รถ
อุ้ยแอร์รถเขาเย็นจังวะอุ้ยหนาว
เย็นไหม
โอ้ย เอเอเอรถเย็นก็จริงนะกระจกรถเปิดไม่ได้นะเอา
ใช่ไหม เปิดตรงไหนไม่ได้
ห้ามเปิดดิ
เปิดทั้งสองฝั่งเลยเปิดไม่
เอา
ถ้าเปิดเดี๋ยวมันเย็น
ได้นะ
พอแอร์เสียก็ต้องไปทำเลยนั่นเลยดีแล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ทำตั้งแต่วิ่ง
ถ้าเปิดกระจกได้ไหมไปทำสักทีเดี๋ยวเนาะ
เย็นเลย
เออไหนลงตรงไหนนี่
ลงขีตุน
อืมกินตัวเลย
ลงขี้ตุน
โอ้ไกลเลยนะ
ขี้ตุนนี่ไม่มีขี้ตูบ้างนี่
เนาะ
อืม
โอ้น้ำหอมรถเขา หอมหอม
หอมตรงไหนนี่มีแต่เฮงเขาเล่งเงอยู่นี่
ไม่ไม่รู้จะหอมมันไหน
ลองดูดูด้วยไหนหอม
ยังวะ จมูกไม่ได้กินเหรอ
อันนี้เนอะ สีชมพูหอมสุดละ
อืม ดูบรรยากาศข้างนอก
บรรยากาศฝนจะตก
บรรยากาศฝนจะตก
โอ้ยเมฆสว่างกว่านี้บ่ตกดอก
ถ้าพี่ถ้าพวกพี่มานี่แรงนะ
เนอะ แรง
แล้วเร่งใช่ไหม
ใช่
มาแรง
ถ้าพ่อเสือสางฝนไม่ตก
ใช่เองครับพวก
ยังว่าไอ้ปลูกข้าวโพดเส้นนะก่อนก่อนจะปลูกเส้นแล้วตกอ้าวตกเอา
ไอ้ที่ปลูกข้าวโพดเซ็ตนี่ที่หาบ่อนไปนั่นก็ย่อนให้ฝนมันตกอยู่แถวบ้านเดี๋ยว
อืม
อืม
เดี๋ยวข้าวโพดจะตาย
นั่นเลย
อืม
ไม่ใช่เลยดอกเดี๋ยวมันแรง
มันแรงอยู่บ้านเท่าก่อนใช่ไหม
คิดถูกแล้วคิดถูกแล้ว
คิดถูกอะ
นี่ถูก โอ้ยมันมาแรงกันนี่
ใช่ที่หลังมาทุกวันด้วยกันนี่จะต้องตก
เนาะ วิ่งดินได้ตังค์ทุกวันเนาะ
นั่นแหละอืม
โอ้
ได้เงินทุกวัน
ให้มาตกให้เขาพูดชุ่มฉ่ำหน่อย
อืม
อืม ข้าวโพดข้าวโพดกำลังแทงหน่อ
อืม
เอาไหนซื้อน้ำปั่นมาอันเดียวนะครับไม่ปั่นหรอ
เออเอาแบ่งเขาด้วยเถอะ
เอ้า ทำทำไมไม่ซื้อมาสองแก้วไม่ขี้งกเถอะ
เออ โอ้ เอาก็หวานสั่งเขาถามมากินรายการเอาก็บอกว่านมสด
อิ่มมั้ย
เออ
เอาปินกินกับพี่อะไรมันต้องเกรงใจ
อิ่มไหม นึกว่าอิ่มกาแฟอยู่
ว่าขนาดว่านั่นอะไรนะไปกินไปกินหมูกระทะนั่งกินแต่อะไรเนาะ
นั่ง
หง
อืม
นั่งกินแต่ผม
หงกินเนาะ นั่งไอ้หงกินแทนที่จะกินหงนะเอา
โอ้นั่นเมาก่อนเลี้ยว
โอ้ยแทนที่นะจะจะแบบกินไปได้ครึ่งท้องกันเนาะแล้วค่อยสั่งหงมาน่ะ
ดูบรรยากาศข้างนอกบ้างอ่ะเนี่ยดูทุ่งนาอู้
โอ้ยนี่ตัวเลขจริงๆด้วยนี่น้ำนี่เขาสิบูมีเลยนี่
ถ้าพี่อยู่นี้อีกเดือนหนึ่งเขาแถวนี้ตายเลยดิ
ถ้ามาอยู่สักเดือนนึงก็ไม่ไหวนะ
อืม เอาแค่อาทิตย์หนึ่งเนาะเราก็ไปสักสองวันเราก็กลับมาเนาะ
อืม
เนี่ยเขาพูดแปลงที่เขา
มาเลย
ไหนไหนไหน
นานๆนี่นะ
ไหน
อันไหน
เห็นไหมเนี่ย
ไหน
นี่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 สิตายไปเลยนี่ตัวเลขมานี่
นี่นะข้าวโพดงาม
เออข้าวโพดไง
โอ้โห นี่ครับงามที่สุดในหมู่บ้านน้องขี้ตุ่นนะครับ
น้องขี้ตุน
อ่ะจักแล้วเขาก็ว่า
รวมกันเลยเลย
แม่นว่าน้องขี้ตุนมาอยู่นี่
น้องที่ตุนกับน้องก๊กรวมกันเลย
เออรวม
น้องขี้ตุ่นกับน้องกก
รวมกันรวมกัน
รวมกันนะครับรักกัน
อืมรักกันรักกันบ้านพี่ไอ้ผู้ใหญ่บ้านพิดกันมาก็แยกกันอยู่เด้อไปกันนะ
แต่แต่งบประมาณนี่แบ่งกันนะ แบ่งกัน
แบ่งกันทำทาง วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่ง
เออผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่ง
ผู้ซอยเครื่องหนึ่ง
เหลือบัตรห้าร้อย ใส่วางปั้น
อ๋อ
ใส่วาง
ใส่วางหัวบวาง
ก็กลัวไม่วาง
อ๋อเนี่ย
ไฟแดงพอบวกเวลามันจะบอกอยู่สี่แหละ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์
บ้านเหล็กแกงามหรือว่าเหล็กทะเบียน
ยังวะ
อะไรนะหกอะไรนะ
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้า เอาขาดเจ็ดเลยนี่
ศูนย์ เออกระขาเจ็ดนะ
อุ้ยรถเขาแอร์เย็นแต่วะ
ยังวะ
เรียนรู้
ว่าตีรถเองทำไมแอร์ไม่เย็น
ไม่ได้บอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าให้สตาร์ทรถนอนบอกว่าน้ำมันหมดดูอะเหลือตั้งขีดหนึ่ง
ไปเติมไปเติมไปเติม
หาหาบอลเสีย
มึงไปเติม
เนี่ย
พันหนึ่งเลยเนี่ย
ไหน
พันหนึ่งในสำนี่
นั่นเลย
อืม
สอง
โอ้ละ
ที่
สองสอง
นี่นี่ครับพันเดียวเลยเนี่ยงานเราวิ่งวิ่งวิ่งเที่ยวเท่าไหร่นะ
ยี่นี่ ไม่รู้
ไม่รู้โอ้โห
อืม
ต้องรอกินตังก่อน
ไม่รู้งาน ต้องรอคิดตังก่อนเสมอทุน
อันนี้อันนี้อันนี้เสมอทุนไม่เป็นไรเราวิ่งให้เขาฟรี
ได้กำไรสักห้าร้อยหกร้อยก็เอาแล้วเนาะปั่นเนาะ
อืม
ไม่เอาอะไรมากหรอกเนาะ
ไอพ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 อค่ะกระเพราพอแล้ว
อืม
เดี๋ยวค่ะปลาทูจากตัวสองตัวปลาทูเข่งหนึ่งก็สี่สิบบาทแล้ว
ใช่ พอได้ค่ากับข้าวกิน
อืม
ทุกวันนี้ครับ ครับ พันหนึ่ง
อืม
ถังถังแค่นี้ต้องเติมสักหมื่นหนึ่งแล้วมั้ง
จังไรก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ากับข้าวค่ากับข้าวก็สิหายไปค่านมลูกก็ที่เข้ามาบัดนี้
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปหาวิ่งหาค่านมลูกกัน
อีกแค่สองเดือนเท่านั้นนะ
ยังวะ ปั่นยิ้มรอเลย
ฮะ ไป
เจ้าหน้าที่ละ
ฮะ
เจ้าหน้าที่
ซิปแล้ว
ซื้อแล้วกับเดี๋ยวไปเจอกันบ่อดินนะคะ
ไปเจอกันบ่อดินนะคอยดูว่าจะขับ
ว่า ว่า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 ปั้นจีครับไปท่าไหน
เออขับไปท่าไหน
จีจีจีเอาดินลงท่าไหน
ติดต่องานได้ครับรับวิ่งดินทั่วอาณาจักรครับ
ไว้
รับไหมรับไหม
รับไหม
เอ้าว
อ้าว เปลี่ยนใจไม่รับแล้วครับ
เอาในรับในเขตไหนนี่
มีแน่มีที่เกในบ้าน
เป็นเขตในบ้าน
รับ
เขตรับแค่เขตในบ้านนะคะเพราะว่า
รับแค่เขตในบ้านนะ
เอาเอาไปเดี๋ยวสามตัวนี้ถูกยึดนะคะ
ถ้าถ้าถ้ามาถ้ามาด่านเกวียนติดต่อมาได้เนาะ
วิ่งวิ่งทุกอย่าง ขี้ไก่ก็เอาเตี๋ยว
ถ้ามาด่านเกวียนติดต่อได้ทุกอย่างครับยกเว้น
ไม่เป็นอะไร
ยกเว้นอะไรนะ
ยกเว้นอะไร
ยกเว้นไปรับ
เป็นอะไร
ไม่ยกเว้นอะไร
สาวเนาะ
อ่า
เฮ้ ยเรื่องสาวนี่เงียบปิด
อืม
สาวสาวตรงหัวแตกนะจ้า
อืมเนี่ยคนข้างหลังคนข้างหลังบอกว่าหัวแตก
เนี่ยเงียบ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 ฟาดเรียบนะครับแถวนี้
กลัวไหม เขาบอกว่ากลัวเมียนะเสียระบบนะเว้ย
เออ ไม่เห็นได้บอกว่าโกยแล้วคำเลย
เอ๊ะลบหูลบตาอยู่
อ่า อ่าไปแล้ว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเทแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไง
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย